ตอนนี้ผมวาดได้ขนาดนี้แล้วครับผมกำลังจะใส่กระหนกเปลวตรงนี้ผมเอากันผักกูดครับเป็นลพบุรีปางสามยอดเข้าไปผสมผสานกับลาย ลายกระหนกเปลวนะครับ โอเคครับ แล้วก็ใบหน้าท่านวาดองค์สิริกิติ์ไม่เหมือนกับขอโทษครับอาจจะไปแก้ที่บ้านนะ เมื่อกี้น้องที่มาทัศนศึกษาได้คุยกันแล้ว น้องๆผู้หญิงมาดูโปสการ์ดด้วย <laughs> ถ่ายรูปไปด้วย เด็กศิลปากรแต่ไม่ได้ถามคณะครับว่าคณะอะไร ขอบคุณครับที่มาดูงานเด็กๆเออน่ารักกันมากเลย ตั้งใจเรียนเรียนเก่งๆครับ โอเคครับวาดได้ขนาดนี้แล้วลืมเอาขาตั้งวาดรูปมาอีก ยืนวาดแล้วผม โอเคครับรีบวาดก่อนแม่มา <laughs> ยังไง เห็นเลขแล้ว บอกกันด้วยนะครับจะได้ซื้อหวย <laughs> โอเคครับสนใจ ลายผักกูดหน้าขบ ศิลปะนวะสมัยปางสามยอดเจ้าไฟเจ้าชายวรวรรณที่เจ็ดก็มาติดมาขอติดต่อได้นะครับ ตอนนี้ ค่าบูชาผมขอเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วกัน แล้วสู้ไม่ไหวก็ต่อผมเอาถ้าสู้ไหวก็ให้มากให้น้อยหรือราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็บูชาเอานะครับ ผมคิดอย่างนี้หมดแล้วดีกว่าแต่โปสการ์ดดีแผ่นละร้อยเหมือนเดิมครับ เพราะว่า <laughs> ไป เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็เกินไปนะแผ่นแผ่นอย่างเงี้ยครับ แต่ก็สวยนะครับ ไว้ข้างหน้าอาจจะมีราคาก็ได้นะครับ ตอนนี้เหลือเนี่ยครับ โอเคครับโอ้สวยเลยครับแบบ ลายแกะสลักหินนะ โอเคครับผมก็จะเขียนประวัติไว้ให้หมดนะครับว่าเป็นลายอะไรลายอะไร โอเคครับแต่ลายผักกูดศิลปะนวะลพบุรีครับ โอเคครับผมวาดต่อแล้ว เน้นลายกระหนกแล้วกัน วาด figure portrait ไม่ไม่เก่งก็เน้นลายกระหนกแล้วกัน <laughs> ผมผมค่อยเก็บนานนะพวก portrait figure โอเคครับอยู่ถนนคนเดินลพบุรีครับ <laughs> โอ้คนเต็มเลย <laughs> อยู่สุดทางครับโอเคครับวาดต่อแล้ว คุยกับน้องศิลปากร <laughs> น้องไม่ ไม่ค่อยอยากจะคุยแล้วฟันหลอ แม่ แต่ก็ต้องคุยขายของครับน้องฝรั่งอีกน้องฝรั่งมาเปิดโปสการ์ด <laughs> โอเคครับ อยู่ข้างร้านน้ำครับโอ้รถไฟกำลังจะมาแล้ว โอเคครับวาดต่อแล้วขอองค์สิริกิติ์สู่สวรรคาลัยครับคุ้มครองทุกคนนะครับก็ขอให้ท่านมีความสุขกับองค์รเก้าครับอยู่บนสวรรค์ครับวาดต่อแล้ว